เราเชื่อว่าผู้หญิงที่ดู MV BORN AGAIN จบแล้วรู้ถึงความหมายที่แฝงมากับ MV ทุกคนจะต้องลุกขึ้นมาแล้วพูดพร้อมกันว่าสู้ดิวะอีหญิง ซีนแรกนะคะที่เปิดมาด้วยนาฬิกานะคะ แล้วก็ทวนเข็มนาฬิกาย้อนกลับนะคะ และซีนต่อจากเข็มนาฬิกาประโยคแรกที่เลือกเอามาใส่ความหมายก็ทรงพลังมากเลยนะคะ
The transformation into a new woman who embraces her freedom to become the person she desires to be.
ซึ่งแปลว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นผู้หญิงคนใหม่ที่ยอมรับอิสรภาพของตัวเอง เพื่อที่จะเป็นคนที่เธอปรารถนาตามความเข้าใจของเรานะคะ การเป็นผู้หญิงคนใหม่ที่ยอมรับอิสรภาพของตัวเอง เป็นการตีความถึงอิสรภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง การมีสิทธิ์มีเสียงไม่ว่าจะเป็นในด้านของความคิด การพูดการแสดงออกหรือรวมไปถึงการแต่งกาย มีสิทธิ์ในร่างกายของตัวเองนะคะ มีความเท่าเทียม เราจะเป็นอะไรก็ได้ตามที่เราปรารถนา ไม่ต้องตีกรอบว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องทำแบบนี้เท่านั้น แต่งกายแบบนี้เท่านั้น เราต้องเป็นคนใหม่ มันเป็นการ empowering women มาก ๆ เลยค่ะ เหมือนเป็นการส่งเสริมให้ผู้หญิงเนี่ยลุกขึ้นมาเป็นผู้นำ เหมือนเป็นภาคต่อของ New Woman เลยนะคะ ก็คือการเป็นผู้หญิงคนใหม่เกิดใหม่เป็นอีกคนหนึ่งเลยนะคะ และ MV นะคะก็ยังสอดแทรกกิมมิคของแต่ละภาษานะคะ ในการเกิดใหม่ขึ้นมาอีกด้วยนะคะ มีภาษาไทยแทรกมาด้วยนะคะ คือลิซ่าทำการบ้านถึงมาก มีภาษาเกาหลีด้วยนะคะอะลองไปดูกันอีกรอบนะคะ ใครที่ยังไม่เห็น ยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นนะคะ ในซีนเนี้ยก็ยังมีเสียงระฆังหรือว่าเสียงนาฬิกาเนี่ยแหละ ตีทั้งหมด สี่ ครั้งนะคะ แล้วฟังแล้วรู้สึกขนลุกเหมือนซีนแบบเปิดในหนังผีอะไรแบบนั้นเลยค่ะ นี่ขนาดยังไม่เข้า part ร้องของลิซ่าเลยนะคะ ยังสอดแทรกนัยยะแฝงมาขนาดนี้ โอ้โหลิซ่าทำถึงจริง ๆ ค่ะ และเปิดมาด้วยซีนของลิซ่านะคะ ใน part และ part ร้องของลิซ่าความหมายของมันเนี่ยคือแบบแซ่บมากเลยนะคะ เหมือนแบบว่าเราเลิกกับผู้ชายเฮงซวยห่วยๆคนนึงนะคะ แล้วก็ตัดใจเดิน move on ออกมาแบบแซ่บๆเลยแบบตัวแม่เลย feel แบบเออดูฉันด้วยนะคะ ว่าฉันแซ่บขนาดไหนแต่ว่าเธอรักษาฉันไว้ไม่ได้เอง ใครที่อยากดูแปลเต็มๆนะคะ ไปดูช่องพี่ไอตานะคะ เราไม่สามารถจะแปลได้ทั้งเพลงนะคะ มีความสามารถแค่นี้จริง ๆ ค่ะ และซีนที่รู้สึกว่าชอบมากๆประทับใจมากๆนะคะ ก็จะเป็นซีนที่แบบเป็นเหมือนว่าเป็นรูปปั้น เทพีหรือเป็นลิซ่าเนี่ยแหละนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นใครเหมือนกันนะ ก็ดูไม่ออกเหมือนกันก็จะเหมือนลิซ่าก็ไม่เหมือน หรือว่าจะใช่หรือว่ายังไงก็ไม่รู้ค่ะ ต้องมารอดูเบื้องหลังนะคะว่าเขาปั้นขึ้นมาจริง ๆ เลยใช่ไหม คือ detail ของมันก็คือละเอียดมากเลยนะคะซีนสุดท้ายที่แบบไม่สามารถที่จะลืมเลือนไปได้เลยนะคะ คือซีนที่เดินไปพร้อมๆกันนะแกแล้วแบบจังหวะที่หันหน้ามาดูกล้องคือแบบ oh my god นี่คือมันแบบ ตอนที่ฉันเดินไปลาออกเลย feel นี้เลยลาออกจากงานเป็นผู้หญิงคนใหม่ คือเป็นผู้หญิงที่ตกงานค่ะ เออ เดี๋ยวก่อนนะและจังหวะที่ยืนเรียงกันนะคะ แล้วก็เอามือทุบอกขึ้นแบบโอ้ จอสละอึ้งความ empowering woman ของจริงค่ะ อัปเดตล่าสุดเลยนะคะ ตอนนี้ลิซ่าอยู่ที่ แอล เอ เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับผมสีใหม่เปิดหน้าผากออร่าซูเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดจับมากเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเดินสายโปรโมทกับรายการวิทยุอยู่นะคะ กับพี่เทมหรือว่าพี่ไก่ตอกนั่นเองนะคะลิซ่าน่าจะ fitting ชุดสำหรับเดินพรมแดงวันที่ สิบ แล้วก็วันที่ สี่ ครบแล้วแน่เลยนะคะลิซ่าเนี่ยเป็นคนที่คาดเดาอะไรไม่ได้จริง ๆนะคะ ไม่รู้ว่าเอ้ยวันดีคืนดีเขาจะมาเป็นลุคไหนนะคะ แต่ว่าเราเชื่อว่าลุคเนี้ยเขาต้องคิดมาแล้วนะคะ ว่าเดินพรมแดงชุดไหนทำผมสีอะไรมันถึงจะเข้านะคะ เรามารอลุ้นวันที่ สิบ นี้อีกนะคะ ตอนนี้ระหว่างนี้นะคะ ก็ไปปั่นวิว ปั่น stream ใน Spotify แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ วันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยเป็นกำลังใจกันได้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ